สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 28 เมษายน 2568 นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เรามาเจอกันเป็น EP ที่ 22 ของงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 แล้วนะคะ แนวทางก็จะมีตามรายชื่อนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของเว้าไปจ่มไปนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางฉบับ VIP เพิ่มเติมมานะคะ แนวทางของแอดเส้นหมี่ซึ่งเป็นแนวทางชุดจับคู่2ตัวล่างนะ แนวทางของไก่โต้งนำโชคนะคะ แนวทางของบ้านไผ่เมืองพล แนวทางของแอดวุฒนะคะ แนวทางของชุด 3 ตัวแอดมิดเพิ่มเติมมาเป็นชุดตัดนะ แนวทางของแอดคมนะคะซึ่งเป็นฉบับโครงสร้าง 2 ตัวบนล่างประมาณนี้ แนวทางของแอดคูเมืองเพิ่มเติมมา 3 ฉบับ ก็จะเป็นเลขเด่นครบล่างครบบนประมาณนี้ แล้วก็ไปท้ายที่เลขดับล่างแอดนันนะคะ เราก็มาเริ่มดูกันเลยนะ เริ่มที่แนวทางของแอดอะไรเว้าไปจ่มไปโดยแอดไก่นะคะ ซึ่งงวดที่แล้วนั้นต้องบอกว่าฉบับนี้แอดไม่ลงให้นะคะเป็นชุด VIP นะคะซึ่งงวดที่แล้วก็เข้าที่ 722 ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะ เป็นตัวเน้นเนาะสำหรับในงวดนี้นะคะก็ให้มาแนวทางชุด 3 ตัว 2 ตัวนะคะ ก็จะมี 809 819 19 09 81 ฟันเน้นๆที่ 819 81 และฟันตัวเดียวที่ 09 นะคะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมสำหรับชุดVIP ของแอดเว้าไปจ่มไปโดยแอดไก่นะแคปหน้าจอกันไปนะแคปหน้าจอไปนะคะ แอดนำมาแบ่งปันกันเรียบร้อยแล้วนะ ท่านที่ตามหาหรือว่าเราอยู่ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นทางของแอดเส้นหมี่ซึ่งเพิ่มเติมมาเป็นแนวทางชุดจับคู่ล่างที่แล้วนั้นก็ต้องบอกว่าเข้าที่ 85 2ตรงๆใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้ก็ให้จับคู่ล่างที่46 47 48 49 40 และให้เน้นที่ 40 กับ 48 นะ เด่นสุดที่ 4 นะคะงวดนี้เราลุ้นกันนะคะว่างวดในทางของแอดเส้นหมี่จะเข้าอีกหรือเปล่านะคะสำหรับทางท่านนี้เนี่ยแอดได้ลงในทางที่เป็นทางเลขเด่นไปแล้วนะคะก็สามารถที่จะย้อนดูได้เลยนะ แนวทางหาได้ที่หน้าปกเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดวูดนะซึ่งได้มาแบ่งปันอยู่ 3 ฉบับ ฉบับแรกนี้ก็จะเป็นแนวทางที่เป็นเลขเด่นล่างแบบ 4 ตัวให้มาคือ4 6 8 0 นะ 4 6 8 0 ที่แล้วนั้นหลุดไปนะคะ ดูกันนะคะว่าวันนี้จะแก้มือได้หรือเปล่านะ ต่อมาฉบับที่ 2 ก็จะเป็นทางเด่นล่างแบบ 3 ตัวแอดวุฒที่แล้วนั้นหลุดไปเหมือนกัน งวดนี้ให้มาคือ 4 7 9 นะคะดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะ และฉบับที่ 3 ฉบับนี้ก็จะเป็นทางชุด 2 ตัวล่างนะคะงวดที่แล้วนั้น เข้าไหมไม่เข้านะคะ สำหรับในงวดนี้นะคะแอดได้มาแนวทางให้เด่นล่างที่4กับ5นะคะ2ตัวเน้นที่6 4 9 4รอง6 5และ7 4แล้วก็ให้กันที่95กับ84นะคะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันนะคะแนวทางแอดวูดทั้ง3ฉบับนี้นะต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของ บ้านไผ่เมืองพลนะคะงวดที่แล้วต้องบอกว่าค่าฉบับแนวทางที่เป็นเลขเด่น5อยู่ที่หลักหน่วยล่างนะคะในงวดนี้ให้เด่นที่8 9และ0ซึ่งเด่นสุดที่เลข9นะคะ2ตัวให้เน้นที่91 95 97แล้วก็98นะคะงวดนี้ บ้านไผ่เมืองพลก็เปลี่ยนรูปแบบไปนะคะก็คือเอาเลขเด่นมาเข้าเป็น ชุด2ตัวรวมกันเลยนะคะ แคปหน้าจอไปท่านที่รออยู่ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะแนวทางไม่ได้เยอะนะสำหรับงวดนี้สำหรับบ้านไผ่เมืองพลแต่ฉบับคมประทุมทองนะคะ ถ้าได้มาอย่างไรแอดก็จะลงให้อีกนะ ต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของ ไก่โต้งนำโชคนะคะซึ่งงวดที่แล้วนั้นไม่เข้าหลุดไปใช่ไหมแต่ถ้า ท่านใดนะคะที่ทำเป็นเลขวิ่งรูดนะคะ ก็ลุยกันไปใช่ไหม สำหรับในงวดนี้นะคะให้มาเด่นที่1 2 2 3นะ1 2 2 3นะคะซึ่งจับคู่นะอาจจะเป็น1 2 1 3 2 2 2 3ประมาณนี้นะคะแล้วก็เพิ่มเติมก็คือ3 1นั่นเองนะคะจับเองเลยนะสำหรับงวดนี้แอบไม่ได้จับให้นะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะจะเข้าทางเลขเด็ดไหมนะคะหรือจะเข้าที่เป็น ชุด2ตัวก็ว่ากันไปนะคะ มาที่ในทางของแอดคมนะคะเพิ่มเติมมาเป็นฉบับ โครงสร้าง2ตัวบนล่างนะคะซึ่งงวดที่แล้วนั้นเข้าที่72 2ตัวบนเข้าตัวกลับนั่นเองนะสำหรับในงวดนี้ให้มานะคะ เดี๋ยวเข้าตัวนี้ด้วยนะคะนี่ ตัวนี้ด้วย <laughs> ลืมวงไว้นะคะก็ได้5 8 2ตัวล่างเข้าตัวกลับด้วยนะคะสำหรับในงวดนี้ให้มานะเป็นฉบับสี ขาวนะคะพื้นสีขาวตัวแรงสื่อสีดำนะคะชุดเต็มตามนี้เลยนะคะแคปหน้าจอไปนะคะ ชุดเต็ม2ตัวบนล่างของ แอดคมนี้นะคะ แนวทางเลขเด่น แอดลงให้แล้วนะสามารถที่จะย้อนดูได้นะคะแนวทางหาได้ที่หน้าปกนะ แคปหน้าจอกันไปเลยนะคะ แคปหรือยังถ้าแคปแล้วนั้นแอดต้องขอเลื่อนผ่านเนาะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแอดคูเมืองเพิ่มเติมมาประมาณ3ฉบับฉบับแรกก็จะเป็นแนวทาง ครบบนนะคะงวดนี้สัญจรจากกรุงเทพนะคะให้มาคือ4 5 6 2 3นะครบบนนะ4 5 6 2 3นะคะอ่ะมาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่าต่อมาฉบับที่2ก็จะเป็นแนวทาง10หน่วยบนนะคะให้มาคือ1 2และ3นะและฉบับที่3ฉบับนี้ก็จะเป็นครบ2ตัวล่างนะคะให้มาคือ4 7 6 แล้วก็ 9 นะ 4 7 6 9 นะคะ จับคู่ไหม อ่ะ 4 7 4 6 4 9 7 6 7 9 และ 6 9 นะคะ มาดูกันนะคะว่าแอดคูเมืองจะเข้าหรือเปล่านะแอดนำมาแบ่งปันกันนะคะ มาที่แนวทางของแอดมิดเพิ่มเติมมาเป็นชุด 3 ตัวตัดนะทั้งตรงทั้งโตดนะคะ ให้มาก็จะมี 825 827 887 575 885 แล้วก็ 585 ซึ่งชุดเต็มแอดลงให้ไปแล้วนะคะงวดที่แล้วต้องบอกว่าเข้าที่เป็น 227 ตรงๆเลยนะคะ มาดูงวดนี้ชุดตัดจะเข้าไหมหรือจะเข้าชุดเต็มนะ ชุดเต็มสามารถที่จะย้อนดูได้นะคะแอดมิดชุด 3 ตัวนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูแนวทางของ เลขดับหรือปิดท้ายที่เลขดับของท่านนี้เลย ดับล่างแอดนันนะซึ่งเป็นดับล่างตัวเดียวนะคะงวดที่แล้วให้มาคือเลข8เอ้ยเลข6ผ่านไหม <laughs> ผ่านนะออก 85 นะแล้วงวดนี้ให้ดับล่างที่เลข 8 นะคะ มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกไหมสำหรับเลขดับท่านนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นนะคะ ไม่ผ่าน น้อยมากนะงวดนี้จะผ่านไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะ ท่านที่ชอบเลขดับนะอาจจะลงไว้ที่ EP ในทุกคลิปนะทุกๆ EP นะอ่ะแต่บาง EP อาจจะไม่มีนะคะท่านที่ชอบก็สามารถที่จะกรอมาที่ EP ได้เลย หรือท่านที่ชอบแนวทางชุด 2 ตัว 3 ตัวเลขเด่นเลขวิ่งนะคะก็กรอไปตามนั้นเลยนะคะ <laughs> แอดไม่ได้เรียง ตามที่ได้ขึ้นชื่อไว้นะ แต่ว่า แนวทางก็จะมีครบหมดนะคะ ถ้าไม่ครบยังไงนะ ถ้าแอดลืมลงยังไง คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ แอดก็จะได้รีบลงแนวทางให้ใน EP ต่อไปนะคะ ค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 22 ของงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะ ท่านใดที่ได้ชอบแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แอดก็จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปเรื่อยๆนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ